อ่าฮะ ขวา ล้างด้วยเด้อ เดี๋ยวเมื่อกี้ห้องน้ำอะไรอ่ะ ห้องน้ำเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ห้องน้ำหญิงเนาะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหม มันแอบรักผมอะนะไอตัวเมื่อกี้ มันชื่อปีเตอร์ มันมันแอบชอบผมตั้งแต่ปสามละ สังเกตมุมปากเมื่อกี้ดิมันอุตส่าห์ยิ้มให้ผมด้วย ยิ้มอ่อน สถานีตำรวจภูธร ควรสำรวจจากไหนก่อนดี เอาห้องนี้เลย ร้อยเวร ประหยัดไฟวันละนิดช่วยลดวิกฤตพลังงาน ว้าย ด่วนที่สุด หมายเหตุ เดี๋ยว เมื่อกี้คิดไปเองปะ เมื่อกี้ไอ้ตรงร่องหน้าต่างที่ที่บอกว่าเหมือนมีอะไร เหมือนเห็นเหมือนเห็นคนเดินผ่านไง แล้วมันมีเสียงผู้หญิงอะ แต่นี่ก็มั่วนะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน คิดไปเองแหละ เหมือนได้ยินเสียงอะ คำใบ้ คือคนยังไม่เห็นเลยนะ มันบอกคำใบ้ หนึ่งแปดเก้า หนึ่ง แปด เก้า ลูกศรมีสองตัวใส่เลขตรงเลขกลับไม่ได้ เอ่อ ศูนย์หนึ่ง เปล่า แปด ไม่ใช่ แปด เก้า เก้า แปด ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ็ด แปด ไม่ใช่ หก แปด หนึ่ง ไม่ได้ ศูนย์แปดเก้า ไม่ได้ อ่ะ เก้า กลับหน้ากลับหลังด้วย เก้า แปด
Twenty minutes later.
หกสามหนึ่ง เฮ้ย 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 ได้ไง เดี๋ยว หกสามหนึ่ง ไม่ใช่ละ pro player นะ เราไปต่อกันได้แล้วเนาะ ขอบคุณนะครับ แล้วมันให้เราไปไหนต่อ ไปนี่เนาะ ไม่ให้ไปด้วย รู้สึกล้านลามากเลยชีวิต เศร้าซึม เฮ้ย อีผีเฮีย เปรตเป็นวิญญาณประเภทหนึ่งที่เล่าต่อๆกันมาในกลุ่มชาวพุทธและฮินดูหรือในนิกายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยเปรตนั้นจะเป็นวิญญาณที่หิวโหยและอดอยาก โดยที่คนโบราณนั้นเชื่อว่าการที่วิญญาณมนุษย์ได้มาเกิดเป็นเปรตนั้นเกิดจากความชั่วร้ายที่บุคคลนั้นๆได้กระทำในช่วงที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ เช่นการลักขโมย ความโลภที่จะเกิดจากการยึดทุกอย่างให้มาเป็นของตนเอง จิตใจที่ชั่วร้ายต่างๆนานา ซึ่งในไทยยังเล่าต่อกันว่าทำร้ายบุพการีและผู้มีพระคุณจะเป็นเหตุอีกด้วย ร่างสูงใหญ่เสียดยอดต้นตาลมือเท่าใบลานปากเท่ารูเข็มอยู่อย่างทุรนทุรายจากกรรมชั่วที่ตนเองได้ก่อ พูดแล้ว งั้นก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ให้ไปเนาะ เกมนี้กระโดดไม่ได้ เออ เกมดีครับ ก็ไม่คิดว่าจะเจอบั๊กนะไอ้เกมเนี้ย เกมนานแล้ว แล้วคือมันล็อกขาด้วยนะ ไม่มีอะไรเนาะ ใช่ไหม แต่ตอนแรกก็ว่าอยู่ในรูนี่คือรูอะไร ขอบคุณครับ เสียงร้องมาแต่ไกลเลย อะไรปิดอีกอะ อันนี้อ่านไปแล้ว โอ้ย
นั่น นั่นเจนใช่ไหม เจน
เจน เจน จะวิ่งทำไม คนที่ผ่านไปใช่เจนหรือเปล่า ต้องรีบตามกลับมา เอ๊ะ พลายุจันทรา ชื่อคุณคุณนะ งาช้าง ตามคติความเชื่อของคนไทยและต่างประเทศถือว่างาช้างเป็นสัญลักษณ์ของความมีอำนาจ ความบริสุทธิ์มงคล สำหรับคนไทยความเชื่อในการครอบครองงาช้างแตกต่างกันไป เชื่อว่าช้างไทยมีองค์คอยปกป้อง จึงนิยมนำงาช้างมาบูชาในโบสถ์และวัด ส่วนหนึ่งนิยมทำเป็นของกำนัลแก่เจ้านาย เพราะถือว่าเป็น ช่วยให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคและมีชัยเหนือศัตรู ปัจจุบันมีการนำมาประดับตามโต๊ะหมู่บูชาห้องรับแขกแกะสลักทำเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องรางของขลังไปติดตัว งาช้างจึงมีค่ามากและเป็นที่ต้องการ ทำให้เกิดการล่างาช้างเพื่อเอางาเพิ่มขึ้นในหลายภูมิภาค ส่งผลให้ปริมาณช้างลดลงเยอะและกลายเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งในประเทศไทยและหลายๆประเทศครอบครองงาช้างถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อันนี้คือเรียนภาษาไทยได้เกรดสองเกรดสามเนาะ ทุกครั้งที่หัวเราแนบหมอนเราก็ต้องหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแปลกๆที่ไม่รู้จักวนเวียนซ้ำไปซ้ำมามานอนหลับก็คงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราผ่อนเรื่องพวกนี้ได้ และห้องใต้บันไดทำไมเราถึงได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ทุกวัน ถ้าพวกแกเจ้าหนูสุดทนยังคงเสียงดังอยู่แล้วก็แกได้เจอกาวดักหนูทั่วบ้านแน่นอน แน่นอน ไอ้ตู้แบบนี้เปิดอย่างยากเลย ตอนเก็บนี่ไง นายพิชัยมานะไพบูลย์คนนี้แหละ หัวหน้าแก๊งซิ่ง ที่ก่อคดีลักทรัพย์ อันนี้ก็จะเป็นผู้เกี่ยวข้องเนาะ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นแก๊ง ส่วนนี้คือผู้เสียหาย คือคนที่โดนขโมยรถ การนัดพบ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐาน ข้อมูลจากสายในกลุ่ม อันนี้ก็จะเป็นสายสืบ อันนี้ก็จะเป็นวิธีจับต้อนเหยื่อนั่นนี่ ธรรมดาตามหน้าที่
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร รายงานข่าวการไล่ล่าจับกุมล่าสุดของนายพิชัยมานะไพบูลย์ ผู้ต้องหาในคดีลักรถจักรยานยนต์ ซึ่งล่าสุดนั้นนายพิชัยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนกับท้ายรถบรรทุกหกล้อที่ขนเหล็กเส้นจนเป็นเหตุทำให้เหล็กเสียบทะลุตาซ้ายเสียชีวิตคาที่ โดยเบื้องต้นทางตำรวจได้เก็บหลักฐานอื่นๆในตัวของนายพิชัยเพื่อขยายผลการจับกลุ่มกลุ่มแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ต่อไปทั้งนี้ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีอยู่หากผู้ใดมีเบาะแสสามารถแจ้งเข้ามาได้ที่
สรุปง่ายๆนะครับ หัวโจกตุย สาเหตุคือ อ่า อุบัติเหตุขณะขับรถจักรยานยนต์ เหล็กเส้นเสียดด้านตาซ้าย เนาะ เดี๋ยวนะ จำได้ว่าไอ้นี่มันมีให้ interact ใช่ปะ ไม่ได้พลาดเลยไปเนาะ เปิดไม่ได้ด้วย โอ้โห ตัวไม่เห็นเสียงนายบอก แล้วนี่คือเอาขึ้นมาทำไม ไหนขอสำรวจก่อน รูปถ่าย เศษรูปถ่าย เฮ้ย เบา ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ เมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นแค่การ การละคร เชื่อผมได้ อ้าวมันไม่ให้ไปข้างล่างต่อเหรอ หรือว่านี่ก็วน ทางนี้มันใกล้กว่า สรุปตูมข้างหูอีกซะ ไม่อยากอ้อมใช่ไหม โอเค ภาพบอกเลย จ้า จ้า เองจะเดินกลับมาทำไมจ๊ะ เฮ้ย เก้าอี้ เก้าอี้ช่วยชีวิต ทีนี้ล่ะ มุมอับ จะเดินกลับไป เออ เอาสิ เอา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  เอาอีผี เห็นได้ไง อ่า มันจะกวาดตามา โอเค กวาดหลัง ต้องรอกวาดหลัง กวาดหลัง กวาดหลังแล้ว เออ เอ้ย นั่งดี นั่งดี มึงจะบับเบิ้ลตอนนี้ ประตูนี้เข้าไม่ได้เลย ให้วิ่งไปไหน วิ่งไปนู่นเลย วิ่ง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  โอเค ครับ ไหนมันจะกวาดตามันยังไงไหนดูซิ ตกข้างหน้าแอบได้เนาะ วิ่งสิ จิกจิกจักจัก โอเค ตาซ้ายบอด รู้เรื่อง ไอ้หนุ่ม เขาบอกว่าก่อบาปก่อกรรมแล้วมันไอ้นี่นี่ ทำไมเอง จะมาอย่างนี้ ไปทางที่ วิ่งโอ้โหชีวิต ไม่อยู่ก็ได้วะ อ่ามันจะกระแทกเข้ามาชัวร์ ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้กระแทกเข้ามามันจะ เออ เออ ก็ก็รู้อยู่นะก็รู้อยู่แต่ก็ยังวิ่งใส่ ก็รู้ว่ามันจะคว้านมาข้างหลัง ถูกต้องใช่ไหม โอ้ เนี่ยหันหลังกลับมาบ้างดี เจน สัมภเวสีผู้หิวโหยที่ติดพันอยู่กับบ่วงกรรมของตนบนโลกมนุษย์ความหิวโหยทำให้สัมภเวสีทรมานและกรีดร้องโหยหวนจนขนลุก เปรตที่วนเวียนอยู่สามารถสงบลงได้จากการเซ่นอาหารชนิดใดก็ได้พร้อมปักธูปหอมหนึ่งดอก และควรวางอาหารที่เซ่นไหว้บนโต๊ะที่ปูด้วยผ้าสีสดเสมอ เอาอาหารวางปักธูปจุดธูปเสร็จ โอ้โหขอบคุณครับ
เจน
ไม่ติมอย่าตามมา
เจนนี่ผมเอง
ชิ้นแรก วิ่งชิวๆ แล้วธูปจะไปหาจากไหนถ้าที่ตรงนั้นไม่มี มีอะไรที่นี่มองข้าม อ๋อข้ามมาเลยนะ โอเค ของที่สำคัญสุดๆกุญแจ ได้ละมั้ง โอเค มันจะไม่ได้มีดอกเดียวซะด้วย จ้ะ วิ่งหนีเข้ามาก็ได้ ที่เราต้องมุดไปดูทางโน้น ไม่มีไม่มีไม่มี เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะตรงโน้นแล้วกัน ทางนี้มีของ มีไหมนะ ไม่มี ตาเซอร์ ไม่เจอละ เฮ้ยเฮ้ยมันตีโอ้โห เกือบ เกือบละ ได้แล้วจ้า ทีนี้ไอ้ตรงนี้คือให้งัดทำไม อ๋อรู้ละให้งัดทำไม ไม่น่าถามเลย อัจฉริยะเท่าคนเรา หันขวาปุ๊บวิ่งอ่ะแบบวิ่งจวดเลยอ่ะนะ เป็นไง แซ่บ เมื่อกี้เราเอาทูบดอกหนึ่งไฟแช็กหนึ่งเอ็ดไม้ขีดหนึ่ง กับไอ้นี่ ไล่ล่าแก๊งซิ่งจบที่ท้ายรถบรรทุกแก๊งซิ่งทางหลวงหลบหนีเกิดเหตุพุ่งชนกับรถบรรทุก สรุป ไปยกแก๊งเหรอ
เจนไปไหนล่ะ
เจนไปไหนแล้ว เจนไปไหนแล้ว เจนอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเราต้องตามหาเธอให้พบ ติมอย่าตามมา อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าว ตื่นขึ้นมากลางดึกอีกแล้ว และครั้งนี้เป็นกลางบ้าน ไม่ใช่บนที่นอนของตัวเอง สติของเรามันดูเหมือนจะเลือนลางมากขึ้นทุกที คล้ายบางคนจ้องมองเราอยู่ นอกบ้านนั้น ช่างเหมือนกับคนที่พยายามจะเอาชีวิตรอดในความฝัน เจน แกเป็นอะไร ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ Why เมื่อกี้เสียงประตูอะไรปิดอะ เชื่อดิ เปิดไม่ได้ นั่นไง ตามสูตร